มดเลยค่ะ เนี่ยเป็นหัวแบบนี้ลูกค้าเปิดปุ๊บมันก็จะมีตัวฉีดให้ อันนี้มันมีอันนี้ปะ สามารถแบบเปิดเขย่าแล้วใช้ได้เลยใช่ไหมนะคะ
ใช่
ลูกค้าขาตัวนี้นะคะไซส์ใหญ่มาก 400 ml นะคะ เป็นของ D1 Space ตัวนี้คืองานที่ตัววางห้างเลย มิสเตอร์ DIY Home Pro อะไรพวกนี้แล้ววันนี้เราไปเจอที่ไหนมาวะช็อปอะไรวะ
ช็อปยังมีดี
ลูกค้านี่นะตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้มีไปให้ อันนี้คือที่ติดผนัง ติดปุ๊บก็เสียบไว้ในบ้านเก๋
เปลี่ยนได้หมดขวดก็เปลี่ยนได้ทำแถมไปให้
ๆเนี่ย แบบนี้นะ มีเป็นชุดให้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าจะติดที่บ้านก็ได้ หรือว่าติดที่รถก็ได้ ติดที่อะไรก็ได้ <laughs> นะคะ ลูกค้าตัวนี้อะ 400 ml ใช่ปะ
450ป่ะหรือ400
400 ml ลูกค้า 1 ขวดใช้ได้หลายครั้งนะคะ สมมติว่าเอาไปฉีดแบบดับไฟอะสมมติเราก่อกองไฟเนาะ บ้านเราอยู่ในเมืองเราก่อกองไฟเราก็ฉีดปุ๊บไม่ได้ใช้หมดทั้งขวดก็คือสามารถเก็บไว้ใช้ได้ใช้ต่อได้ ไม่ใช่เปิดครั้งเดียวแล้วหมดนะคะ ไม่ใช่นะ อันนี้คือใช้งานสะดวกมากๆ ผู้หญิงเด็กใช้ได้หมดเลย นะคะลูกค้าขาตัวนี้ใครเอานะคะ ใส่ราคาสแลชจำนวนมานะ ใส่ราคาสแลชจำนวนมาได้เลยค่ะ หนูจะส่งให้ฟรีนะคะ ขนาด 400 ml ไซส์ใหญ่มากๆนะคะ ลูกค้าจ๋า ราคา 159 บาท จัดส่งให้ฟรีค่ะ 159 จัดส่งฟรีค่ะลูกค้า พูดดังไม่ได้แล้วตอนเนี้ย